แวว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 ตีดึมตีดึมตีดึม
สแกนมีใครอยาก
ตีดึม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  ตีดึม ตีดึมตีดึม ตีดึมตีดึมตีดึม
ได้ตัวแฝงมันคืออะไรอะครับ
นี่คอยดูท่าเข้ามาดิครับปึ๊บ เงียบเงียบเงียบ
อะไร
ตีดึมตีดึม
ผมสูงด้วย
ตีดึม ตีดึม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 ส้นตีนมาแล้ว เพื่อนฉันรอหมอมาหมอมานี่หมอมานี่ช่วยลากศพหน่อย หมอมานี่ลากศพหน่อยฉันเจอศพฉันก็ยืนใกล้
มีหมออยู่นะ
ผมยืนใกล้ศพอยู่เพราะว่าผมรอหมออ่ะ
มีสแกนผมมีใครอยากไปดูไหมผมมีสแกนถ้าเกิดใครอยากไปดูชูนิ้วโป้งขึ้นมาเลยมีสแกนอยู่
ผมไม่ได้เป็นผมคือกินผมรอหมออยู่
ไหนคือกิน
หรือว่าเรียกว่าเป็นโจ๊กก็ได้
ผู้แทรกซึมด้วยก็เป็นผู้แทรกซึม
ไปแล้ว
มีผู้แทรกซึมด้วยนะ
ไม่จากผู้แทรกซึมกลายเป็นกรินแล้วอ่ะไอ้ที่มันเป็น ในการ์ตูนอ่ะไอ้ที่มันตลกจะตายอ่ะไอ้ที่มันขโมยของขวัญเด็กบ้าเด็กเปรตไอ้ที่กรินที่มันขโมยของขวัญเด็กเปรตอ่ะผมรอหมออยู่อ่ะผมรอสีเหลืองอยู่อ่ะแต่ว่าศพมันอยู่ใกล้ๆห้องสื่อสารนะแต่ว่าผมก็ยืนใกล้ๆเพราะว่าผมจะรอหมอมาชุกอ่ะแล้วก็สีเงินจะให้ช่วยเรียกหมอมาให้ลากศพหน่อย
เราไม่ใช่หมอนะ
ตาลหรอก
ครับ
มีคนหนึ่งเป็น spy นะน่าจะมีเป็น
ผมเห็น
spy แล้วก็ปลอมตัวแล้วก็ปลอมตัว
ผมดูใน
เออมี
เป็นคนอื่น
วงจรปิด
spy นะ
ไม่ใช่หรอก
การเดินผ่าน
หมอตายแล้ววะ
คนนี้เข้าใจ
ผมก็รอหมออยู่เนี่ย
ให้ทุกคนเข้าใจ
เหลืองโหวตหมอเหลืองโหวตผมเพื่อ ทำเหียนว่า เออ มานี่มานี่ มานี่ มานี่มานี่ เมื่อกี้อ่ะฉันเจอศพตรงนี้ใช่ไหมฉันก็ยืนรอหมออ่ะ
เดี๋ยวได้
ฉันก็เป็นเดอะแฟลชการเร็วจีเลย อะไร สีน้ำตาล เฮ้ยเดี๋ยวขอตามอีกคนหนึ่งก่อน หมอตาย
ไม่รู้
เดี๋ยวฉันขอตามอีกคนหนึ่งก่อนมันเป็น spy ฉันขอตามอีกคนหนึ่งก่อน มันฆ่าคนอ่ะฉันขอตามมันก่อน
ไม่หรอวะ ไม่หรอ report จริง
หมอตายแล้วค่ะไม่ไปแล้ว
มันเป็นแน่นอน น้ำตาลเป็นแน่เพราะว่าแม่งไม่เข้าใจ
โอ้ยน้ำตามีสองตัวได้ไงอ่ะฉันเห็นมันไปแวบๆอ่ะ
ตายแล้วมีคนหนึ่งเป็น spy แน่นอน
เฮ้ยแต่ว่ามันมี spy นะต้องกดข้ามก่อนอยากเห็น spy แปลงร่างเป็น เอ้ยแต่ว่าเอาสีน้ำตาลออกไปเลย แม่งสมหน้าแม่สมหน้า โอ้โหกลาง มวยเฉียวอ่ะมันเป็นโจเฮ้ยโอ้โหเกือบดีนะมือวางเพลิงเกือบเลย มันฆ่ามันฆ่ามัน มันฆ่ามันฆ่ามัน มันฆ่ามันฆ่ามันฆ่าสีส้มฆ่าสีส้มสีส้มเป็นหมอ มันฆ่ามันฆ่ามัน
แต่ก็ไร้ประโยชน์แหละ ไอ้สัตว์ เอ
มันฆ่ามันฆ่ามันฆ่าสีส้มสีส้ม
เนจีแรงก่อน แล้วรู้สึกโล่งใจ ไม่ต้องไปแก้หรอกมีสแกนอยู่แล้วเพื่อน พี่สิฟ้าออกไปดูสแกนไหม เอา
เอาไอ้ขาวออกไปเลยเห็นต่อหน้าต่อตา ไม่เปลี่ยนร่างด้วย
นายก็เปลี่ยนร่างเป็นสีขาว
เอาไอ้ขาวไปเลยมันไม่เปลี่ยนร่างต่อหน้าต่อตา
แก้ตัวหรอก ใช่
ตานี้ไม่มีนายอำเภอด้วยเอาขาวออกไป ผมเป็นกินเอาขาวออกไปต่อหน้าต่อตาเลยเห็นโอ้โหของจริงตัวเป็นๆเลย สีม่วงก็กดข้าวมันเป็นด้วยเปล่าวะ ตัวเป็นๆ ไม่ใช่แล้วใครโหวตวะ ไอ้ยะ โหวตทำเพื่ออะไรวะ ไม่มีนะเฮ้ยใครเฮ้ยแวบๆอะไรแวบๆขอดูก่อนดูก่อน สองด้วยรวมกลุ่มเลยคน อ๋อสีเขียว สีเขียวสีเขียวกดเลยกดเลย <laughs> ไปไหนก็ไปไปเขียว ผมเป็นกินต่อหน้าต่อตาเลย ไปไหนก็ไปไปเขียวผมเผลอเปิดแผนที่แต่มันมองไม่เห็นน่ะ เอาเขียวไปต่อหน้าต่อตาเลย เขียวไปต่อหน้าต่อตาเลยถ้าใครกดข้ามคนนั้นเป็นพวกเดียวกับเขียว ถ้าใครกดข้ามคนนั้นเลยเป็นพวกเดียวกับเขียว เอาเขียวออกไป ไม่มีใครห้ามหรือว่ามันตายแล้ววะ Green Green <laughs> เลย โอ้ยเหลือพาโลมแล้วอ่ะมีแต่ green อ่ะ สีส้มเป็นหมออ่ะ
ปิดแล้ว
ขอ green ตามด้วยดิ
ก็ได้ก็ได้ก็ได้เหลือแค่สีชมพูกับม่วงถ้าเกิดสีม่วงตายสีชมพูตายก็แสดงว่าสีชมพูกับสีม่วง
ฉันจะปกป้องนายเอง นายไปทางนู้นฉันไปทางนี้ ต้องให้มันตายหมดก่อน ในแผนที่อ่ะ ฉันยังไม่ตายเพราะฉันเป็นกรีนอ่ะ เฮ้ยนายเป็นหมอ เดี๋ยวฉันเฝ้าเอง กูเป็นกรีนนะเพื่อน กูเป็นกรีน
แต่จริงๆเนี่ยฉันเป็นผู้คุม ฉันรู้เลย ฉันเป็นผู้คุม
ผู้คุมเหรอ นายกด report นะ นายกด report ได้เหรอ
ไปดู เฮ้ยสีม่วงหายสีม่วงหายสีม่วงหาย
สีชมพูเป็นแน่นอนเลย
ม่วงยังอยู่
ชมพูเป็นแน่นอนเลย กดเลย กดเลยเพื่อนกดเลย ฉัน กดไม่ได้อ่ะ กดไม่ได้ไปช่วยเพื่อนๆหน่อย เพื่อนนายมี speed ไหม เพื่อนนายไปทางโน้นฉันไปทางนี้ สเก็ต เฮ้ยหนีเร็วหนีเร็ว
ไหนไหน
หนีเร็วหนีเร็วหนีเร็ว ฉันปกป้องนายอยู่หนีเร็วหนีเร็วกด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  สีชมพูออกไปเลยสีชมพูโอ้โห สีชมพูเป็นพานโลมออกไปเลย เพื่อนผมเป็นไอ้นั่นผู้คุมอ่ะ เพื่อนผมเป็นผู้คุมครับผมเป็นกรินดีนะ ผมฆ่าสีส้มมันไม่ได้ ผมว่าเอาสีชมพูออกไปก่อนเหลือคนเดียวแล้ว
หมดค่ะหมดค่ะ
สีชมพูเลยสีชมพูเลยคนเดียวแล้ว เย้สีชมพูเหลือคนเดียวชนะแล้วกริน โหวตฉันเกิดมาจากโหวตมั่วนี่ วาย มันแพ้กรินแล้วอ่ะ ผมเป็นกรีนอ่ะ ผมเป็นกรีนอ่ะ
เป็นโจ๊กเกอร์เป็นโจ๊กเกอร์ ไอ้สิเราชนะ กูเองก็อย่ามาแก้ตัวเลยนะสีชมพู
ผมเป็นกรีนอ่ะ สีชมฉันบอกไอ้สีชมพูฆ่ามันฆ่ามัน
แน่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 
แน่
ไม่ค่ะ
สำหรับคลิปนี้วันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะ YouTube